เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาละมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่บ้ามตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิง ต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหวว และตรงตรง ยืนโบกมือ มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอน กระดาษมหัศจรรย์
เปลี่ยนภาพ ภาพท้องฟ้า มีดวงอาทิตย์ขึ้นสดใส ต่อด้วยภาพหน้าโรงเรียน เปลี่ยนภาพที่ประตูทางเข้าโรงเรียน แป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้าติดโบสีชมพูเดินเข้ามา
แป๋วแหววมาถึงโรงเรียนเป็นคนแรก
ภาพต่อเนื่องจากที่หน้าโรงเรียนมาในห้องเรียน
เอ๊ะ ยังไม่มีใครมาเลยเหรอ
ภายในห้องเรียนมีกระดานดำและโต๊ะที่ว่างเปล่า ต่อด้วยภาพแป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้ามองไปรอบๆห้อง
ไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
เปลี่ยนภาพที่ห้องสมุดเห็นชั้นวางหนังสือสองชั้น ที่ชั้นมีหนังสือเรียงอยู่เต็มทั้งสองฝั่ง เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววมาหยุดยืนที่ชั้นวางหนังสือ บนชั้นมีหนังสือหลายเล่ม ชั้นที่สองเล่มที่สองมีหนังสือชื่อพับกระดาษตามใจ เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววหยิบหนังสือเล่มที่ชื่อว่าพับกระดาษตามใจขึ้นมาดู
พับกระดาษตามใจ น่าสนใจจัง
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววนั่งอยู่ที่โต๊ะ ในมือถือหนังสือพับกระดาษตามใจ ภาพบนโต๊ะมีกระดาษสีวางอยู่สี่แผ่น มีสีชมพู สีเขียว สีส้ม และสีฟ้า มีดินสอสีเทียนสามแท่ง และไม้บรรทัดหนึ่งอัน
เอากระดาษสีชมพูมาพับเป็นเรือดีกว่า
เปลี่ยนภาพเห็นแป๋วแหววถือกระดาษสีชมพูไว้ในมือ
เริ่มจากพับครึ่ง แล้วก็รีดรอยพับให้เรียบ จากนั้นก็กางกระดาษออก แล้วพับครึ่งตามแนวนอน แบบนี้ พับมุมบนของกระดาษทั้งสองด้าน แล้วก็พับส่วนล่างขึ้น ทำทั้งสองด้านจนเป็นรูปหมวก แบบนี้สินะ แล้วก็พับส่วนที่เลยออกมาลงไปทีละด้าน จากนั้นก็กางออกให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็พับมุมด้านล่างขึ้น ทำซ้ำทั้งสองด้าน เอ๊ะแบบนี้หรือเปล่านะ ทำซ้ำเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ดึงปีกสามเหลี่ยมทั้งสองด้านออกเพื่อกางเรือ
ภาพเรือกระดาษที่แป๋วแหววพับเสร็จว่างอยู่บนโต๊ะ
เย้ ในที่สุดก็ทำได้แล้ว
เปลี่ยนภาพเห็นปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเดินเข้ามาพร้อมกับตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นต่อด้วยภาพปองแปงพูดกับแป๋วแหวว
ทำอะไรอยู่เหรอแป๋วแหวว
เปลี่ยนภาพแป๋วแหววตอบปองแปง
พับกระดาษจ้า
ตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวพูดกับแป๋วแหวว
พับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมเหรอ
ไม่ใช่จ้า ฉันกำลังพับกระดาษเป็นรูปเรือ
ต่อด้วยภาพแป๋วแหววคลี่เรือกระดาษที่อยู่ในมือให้ตรงตรงดู
นี่ดูสิดูสิ
ตรงตรงมองเรือกระดาษด้วยความสนใจ
ว้าว เรือจริงๆด้วย
ปองแปงถามแป๋วแหวว
แป๋วแหววเธอทำได้ยังไงกัน
เปลี่ยนภาพ
ฉันลองทำตามในหนังสือเล่มนี้จ้า มาลองพับด้วยกันไหม
ปองแปงรับหนังสือมาดู
โอ้โห น่าสนใจจัง
ภายในหนังสือมีกระดาษที่พับเป็นรูปเต่ารูปนกและรูปจรวด
มีเต่า มีนก แล้วก็มีจรวดด้วย
ตรงๆชวนปองแปงพับกระดาษตามหนังสือ
เรามาเริ่มกันเถอะป๋องแปง
อ่านี่จ้ากระดาษสี
พร้อมลงมือ
พร้อมลงมือ
เปลี่ยนภาพภาพที่หน้าโรงเรียนพระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มขึ้นข้อความ
ประโยชน์ของการฝึกพับกระดาษก็คือ น้องๆจะได้ฝึกสมาธิ ฝึกการประสานสัมพันธ์ของตากับมือ เพิ่มความสามารถในการรับรู้ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ และได้ฝึกการใช้จินตนาการด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะผลิตโดยบริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด